วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ หรือว่าชี้แจงนะครับ การสมัคร GRAB เบื้องต้นง่าย ๆนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับว่า ใบขับขี่ไม่ถึง 1 ปีเนี่ยสามารถสมัคร GRAB ได้ไหมนะครับ ก็ผมขออธิบายตรงนี้เลยนะครับว่าใบขับขี่ไม่ถึง 1 ปีนะครับ สามารถสมัคร GRAB ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นGRAB Bike นะครับ GRAB Car หรือว่า GRAB Taxi นะครับ ซึ่งตอนนี้นะปัจจุบันนะครับข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ผม ได้มาก็คือถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ก็จะมีที่รับสมัครนะครับก็จะมีกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ พัทยาภูเก็ตเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น 4 ล้อนะครับ หรือว่ารถยนต์นะครับ ก็จะมีกรุงเทพชลบุรี พัทยาอยุธยาระยองและบุรีรัมย์นะครับ ที่สามารถรับสมัครได้หรือว่าสมัครได้และเปิดระบบภายใน 3-5 วันทำการนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับนะแล้วก็ เอกสารที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีเลยใบขับขี่นะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เอกสารรถนะครับพรบเนี่ยนะครับที่จริงแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่า บางเคสที่ใช้เนี่ยแค่เอามายืนยัน ทะเบียนรถนะครับ ที่ถ่ายรูปไม่ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ธนาคารที่ใช้ก็จะมีกรุงศรีกับกสิกรเท่านั้นนะครับ นะ ธนาคารต้องเป็นของตัวเองนะของคนอื่นไม่ได้นะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับรถนะครับ ไม่ใช่ชื่อเราก็สามารถสมัครได้นะครับ ขอแค่นะครับให้เจ้าของรถเซ็นยินยอมนะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ มาแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถสมัคร GRAB สร้างรายได้ หรือว่าใครที่ต้องการหาอาชีพเสริมนะครับ หรือว่าใครที่ว่างงานอยู่นะครับ ก็สามารถทักมาหาผมผมช่วยแนะนำในการสมัครได้นะครับ การสมัครกับผมเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่จะมาสมัครกับผมเนี่ยนะครับ ผมขอเลยนะครับ ต้องไม่เคยมีคดีหรือว่าประวัติอาชญากรรมอะไรมาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเคยมีมาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าบางเคสนะครับ มันก็เปิดระบบได้ง่ายนะครับ แต่บางเคสเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถเปิดระบบได้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ ของบริษัทนะครับ คือผมก็มีหน้าที่ช่วยสมัครนะครับ ให้ท่านมีอาชีพ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ นะผมก็มีคำชี้แจงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับสำหรับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ